เสียงบรรยาย Leopard สอง เอ เจ็ด รถถังหลักของโลก Leopard 2A7 ถือเป็นรถถังหลักที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก ผลิตโดยบริษัทคราอุสมาเฟเวกมันจากประเทศเยอรมนีรถถังรุ่นนี้ไม่เพียงแต่มีชื่อเสียงในยุโรป แต่ยังได้รับการยอมรับในระดับสากลว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่แข็งแกร่งและมีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด ประวัติและการพัฒนา เลปาร์ดเริ่มต้นพัฒนาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีรุ่นแรกคือ Leopard หนึ่ง ต่อมาถูกแทนที่ด้วย Leopard สอง ซึ่งถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องรุ่น สอง เอ สี่ สอง เอ ห้า สอง เอ หก และล่าสุด สอง เอ เจ็ด ต่างก็มีการอัปเกรดด้านเกราะระบบควบคุมการยิงและประสิทธิภาพในการรบ Leopard 2A7 เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบ และได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในสงครามยุคใหม่ อาวุธหลักและระบบควบคุม เลปาร์ด สอง เอ เจ็ด ใช้ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบเรนเมทออลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนแรงสูงได้อย่างแม่นยำ พร้อมด้วยระบบควบคุมการยิงดิจิทัลที่สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยกล้องอินฟราเรดและกล้องมองกลางคืน ทำให้ลูกเรือสามารถตรวจสอบและทำลายเป้าหมายได้ในทุกสภาพแวดล้อม แม้ในระยะไกลหรือในเขตเมืองที่ซับซ้อน เกราะและการป้องกัน รถถังรุ่นนี้มีเกราะคอมโพสิตหลายชั้นที่สามารถทนต่อการโจมตีจากจรวด อาร์ พี จี และกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเกราะเสริมแบบโมดูลเพื่อเพิ่มการป้องกันได้ เลปาร์ด สอง เอ เจ็ด ยังมีระบบป้องกัน เอ็น บี ซี เพื่อปกป้องลูกเรือจากการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมี เครื่องยนต์และความคล่องตัว ใช้เครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู เอ็ม บี แปดร้อยเจ็ดสิบสาม เค เอ ห้าร้อยหนึ่ง กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ทำให้รถถังที่หนักกว่า เจ็ดสิบ ตันเคลื่อนที่ได้เร็วถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ถือว่าทรงพลังและเหมาะกับปฏิบัติการระยะยาว บทบาทในสนามรบ เลปาร์ด สอง เอ เจ็ด เหมาะกับทุกสภาพการรบไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เมืองพื้นที่เปิดหรือภูมิประเทศที่ยากลำบากความแม่นยำของปืนใหญ่และความแข็งแกร่งของเกราะทำให้เป็นรถถังที่คู่แข่งยากจะต่อสู้ การใช้งานในกองทัพต่างๆ ปัจจุบันเยอรมนีฮังการีกาตาร์และอีกหลายประเทศได้นำรถถังรุ่นนี้เข้าประจำการ ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังรบหลักของ NATO และกำลังเป็นที่สนใจของหลายประเทศในเอเชีย เลปาร์ด สอง เอ เจ็ด ในประเทศไทย กองทัพบกไทยมีการพิจารณาการปรับปรุงกำลังรบด้านยานเกราะมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ประเทศไทยใช้รถถังรุ่นเก่า เช่น เอ็ม สี่สิบเอ็ด และ วี ที สี่ แต่ด้วยภัยคุกคามสมัยใหม่ทำให้การมองหารถถังที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงอย่าง Leopard สอง เอ เจ็ด กลายเป็นทางเลือกที่สำคัญ การมีรถถังรุ่นนี้จะช่วยยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทย ทำให้สามารถปฏิบัติการป้องกันประเทศได้อย่างมั่นใจ และยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ถึงความพร้อมและความแข็งแกร่งของประเทศไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สรุป เลปาร์ด สอง เอ เจ็ด ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูง กำลังรบและการป้องกันที่สมบูรณ์แบบหากกองทัพไทยนำเข้ามาใช้งานจริง จะทำให้ประเทศก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันและความมั่นคงทางทหาร